สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วามา พบกับเพื่อนๆนะคะ ในโปสเตอร์ชุดใหม่นี้ค่ะ ฝีมือพี่วาทำเองนะคะ โปสเตอร์นี้ก็คือ ทำเพื่อเปิดคอร์สนะคะ แนะนำคอร์สค่ะ The Coaching Conversation Episode 1 ค่ะ The Coaching Habit นะคะ ซึ่งพี่วาได้เปิดสอนเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 63 ค่ะ ช่วงโควิดปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ เปิดสอนทางซูมเป็นรุ่นแรกนะคะ มีผู้เรียน2ท่านพี่มณีรัตน์และพี่รัชนีค่ะ เราเรียนกันทางซูม 12 ครั้งนะคะ และต่อมาในเดือนพฤศจิกายนก็เปิดรุ่นที่ 2 ที่บ้านพี่วาเนี่ยค่ะ ในห้องอบรม at T-Force นะคะ at T-Force นะคะ ก็มีคุณรันและคุณทิพย์มาเรียนด้วยกันพร้อมกับพี่มณีมาทบทวนนะคะ อย่างสนุกสนานและได้ความเข้าใจอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ รวมถึงรุ่นที่ 1 ด้วยค่ะ ก็เกิดอาห้ากันสามารถจะนำไปใช้กันนะคะ ประทับอกประทับใจทั้งพี่มณีและพี่รัตน์นะคะ และในที่สุดวันนี้ก็เป็นจริงแล้วค่ะ พี่วาเปิดรุ่นที่ 3 เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่พูดคุยนำเสนอบอกความตั้งใจไปนะคะ และวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นจริง พร้อมกับโปสเตอร์นี้ค่ะ ซึ่งได้ทำไว้ตั้งแต่ ประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ เรียนกับอาจารย์โค้ชปุ๊นะคะ ใช้โปรแกรม Canva พี่วาก็ ตั้งใจ ใช้หนังสือเล่มนี้ค่ะมาเป็นผลงานนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อาจารย์โค้ชปุ๊ แห่ง Your Next You ค่ะ และในวันนี้ค่ะ พี่วาก็เปิดตัวนะคะ เปิดตัว Coaching Conversation Episode 1 The Coaching Habit ในรุ่นที่ 3 ค่ะ รุ่นที่ 3 นะคะ รุ่นที่ 3 โดยรุ่นนี้ค่ะ จะมีความพิเศษนะคะ รุ่นที่ 1 เราเรียนทางซูม รุ่นที่ 2 เรียนที่ห้องอบรม at T-Force นะคะ บ้านพี่วารุ่นที่ 3 ค่ะ เพื่อนๆสามารถมาเรียนได้ทาง Facebook กลุ่มปิดนะคะ Facebook กลุ่มปิดค่ะ เรียน สมัครวันนี้เรียนยาวได้ถึงธันวาคมปี 65 ได้เลยค่ะ เพื่อตอบสนองนะคะ New Normal หรือ Now Normal นะคะของพวกเราก็ตามนะคะที่ คุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยี คุ้นเคยกับการปรับตัวที่จะเรียนออนไลน์ เรียนทาง Virtual Classroom นะคะพี่ว่าก็ ตอบรับกระแสนี้นะคะ และทำให้ทุกท่านได้กลับไปเรียนซ้ำได้นะคะพี่ว่าก็จะใช้ Facebook กลุ่มปิดนะคะ เปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้เข้ามาเรียนค่ะ โดยจะมีการนำคลิปที่สอนนะคะในรุ่นที่ 1 จบเล่มค่ะ จบเล่มของหนังสือเล่มนี้ The Coaching Habit นะคะ The Coaching Habit เล่มนี้ค่ะ มาให้ทุกท่านได้เรียนกัน พร้อมกับ ที่พิเศษคือจะมีการนัดนะคะ นัดไลฟ์สดหรือมานัดซูมกันเนี่ยค่ะ เพื่อทบทวนตอบคำถามข้อข้องใจ และมาฝึกการโค้ชด้วยกันด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรียนกับจออย่างเดียวนะคะ เรียนกับตัวจริงผ่านจอค่ะ <laughs> เรียนกับตัวจริงผ่านจอด้วยมีการฝึกทบทวนด้วยนะคะแต่พี่วาก็จะให้ อย่าเรียกว่าการบ้านเลยเนาะให้งานนะคะ โดยมี มอบหมายให้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ อ่านหนังสือเล่มนี้มาก่อนในแต่ละบทเรียน แล้วก็ไปดูคลิปนะคะ แล้วก็เขียนสรุปค่ะ เพราะสรุปมันคือการก่อร่างสร้างความรู้ใหม่ของตัวเองนะคะ ก็ได้มาจากหนังสือเล่มนี้แหละค่ะ AGES Model นะคะ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ และผู้ที่สนใจค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นโค้ชนะคะ ขอให้ท่าน มีทักษะ การตั้งคำถามนะคะ การตั้งคำถามด้วยคำถาม 7 หัวใจหลักเท่านั้น ท่านก็สามารถจะเป็นผู้นำที่ พูดให้น้อยถามให้มากค่ะ และเลิกใช้วิธีการเป็นผู้นำแบบเดิมๆ เพราะท่านใช้คำถามเป็น ภายในเวลาสั้นๆ ที่ท่านคุยกับลูกน้อง ท่านก็สามารถจะได้คำตอบแล้วค่ะ พี่ว่าก็ขอเชิญชวนและขอประกาศเปิดรับสมัครณบัดนี้เป็นต้นไปนะคะ สุดท้ายคือค่าอบรมค่ะ ค่าอบรมที่บางท่านอาจจะสงสัยก็บอกเลยแล้วกันเนาะ จะได้สะดวกกายสะดวกใจสะดวกกระเป๋ากันนะคะ เป็นการอบรม ทาง Facebook Group นะคะ เรียนได้ตลอดเวลาในยามที่ท่านต้องการ ไม่จำกัดครั้ง ไม่จำกัดจำนวนนะคะ เรียนได้ถึงธันวาปี 65 เลย นะคะ แล้วก็มีการสอนพิเศษเสริมให้ทางซูมนี้อีกด้วยนะคะ พี่วาก็ มีค่าอบรมในอัตรา 960 บาทค่ะ 9 คือ 9 นี้ค่ะ เป็นความก้าวหน้าของพี่วาในโลกเทคโนโลยีนะคะ 60 นะคะ ก็ขออนุญาตประกาศค่ะ <laughs> ปีนี้อายุครบ 60 ในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้ตัวเลขมงคลนะคะ อายุครบ 60 ปีที่มีความก้าวหน้า ก้าวหน้า ก้าวหน้า และก้าวต่อไปค่ะ ก้าวต่อไปอย่างมั่งคั่งและมั่นคงนะคะ ขอฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาคุยกับพี่วาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ